สวัสดีผู้ที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมกล้วยไม้รองเท้านาลี มีนามว่า รองเท้านาลีขาวสตูลครับ ขาวสตูล เป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดทางภาคใต้นะครับ เอามาเลี้ยงทางเหนือก็สามารถให้ดอกได้ดีเช่นกัน เป็นตัวที่ค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะครับ ออกดอกค่อนข้างง่าย ธรรมชาติของกล้วยไม้รองเท้านาลีขาวสตูลเขาจะอาศัยอยู่บนภูเขาหินปูนนะครับ ตามซอกหินตามหลืบหินที่มีเศษใบไม้ทับถมกัน วัสดุปลูกที่ผมใช้ก็จะมี หินภูเขาไฟครับ ก็จะมีอิฐทุบ กาบมะพร้าวสับนะครับ แบบแช่น้ำเนาะ แล้วก็ดินปลูกต้นไม้ทั่วๆไปนะครับ ใช้อย่างละ1ส่วนนะครับ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใช้ปลูกได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องการรดน้ำนะครับ รองเท้านาลีผมจะไม่รดน้ำบ่อยนะครับ ให้สังเกตจากวัสดุปลูกที่เราใช้นะครับ ว่ายังมีความชื้นชื้นแฉะแฉะอยู่หรือเปล่า ถ้ายังแฉะอยู่เราก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับ ปล่อยให้รากเขาแห้งบ้าง รองเท้านารีจะไม่ชอบแฉะนะครับ แห้งไม่ตายครับ แต่แฉะจะตาย ระบบรากจะเสียเลยนะครับ ให้สังเกตเครื่องปลูกเอานะครับ แล้วก็ สังเกตสภาพต้นด้วยนะครับ ถ้าต้นมีความ เหี่ยวแล้วมีใบตกแล้วเราก็ควรที่จะรดน้ำได้นะครับ ส่วนเรื่องปุ๋ยนะครับ ผมก็จะใช้เป็นปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำนะครับ ผสมน้ำยาเร่งราก B1 นะครับ แล้วก็ ผสม HB101 นะครับ เป็นตัวกระตุ้นให้กล้วยไม้เราสดชื่นนะครับ 1 อาทิตย์ก็จะทำการพ่น 1 ครั้งนะครับ ถ้าเราบำรุงต้นเขาสมบูรณ์แล้วยังไงเขาก็ให้ดอกชมนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วย วันนี้ก็เช่นกันครับที่อำเภอแม่สอดบ้านผมก็ ท้องฟ้ามืดครึ้มทั้งวันเลยครับ เหมือนจะมีพายุฝนมาจากพม่านะ ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ คุณผู้ชมเวลามีวิดีโอมาใหม่ๆ ก็จะ ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ หากอยากดูวิดีโอเก่าๆ ก็กดตรงรูปโปรไฟล์สีม่วงได้เลยนะครับ รูปกลมๆนั่นนะครับ แล้วก็ไปคลิกตรงวิดีโอทั้งหมดนะครับ ก็จะโชว์เป็นร้อยวิดีโอเลยครับ สามารถเข้าไปกดดูวนเวียนซ้ำๆนะครับ หากชื่นชอบก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆรับชมได้นะครับ หรือจะมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับ เป็นแฟนเพจ Facebook นะครับ ร้านขายกล้วยไม้เน็ต รูปโปรไฟล์สีขาวนะครับ อายเลศเผือกสีขาวนะ ก็มีคนติดตามอยู่เป็นหมื่นกว่าคนอยู่นะครับคุณผู้ชม เกิดมานานแล้วนะครับ ไม่ได้ว่าเพิ่งสร้างนะ เป็น 10 ปีแล้วนะครับ <laughs> ก็จะลงรูปกล้วยไม้สวยๆนะครับ แล้วก็รูปสินค้านะครับ สามารถเข้าไป เลื่อนๆดูหรือติดตามได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับ เป็น LINE แอดเนาะ LINE แอดร้านค้า ตรงสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับ ท้ายวิดีโอเนาะ ตรงคำอธิบายวิดีโอนะครับ สามารถกด ไปเพิ่มเพื่อนได้เลย ใน LINE แอดก็จะมีสินค้าส่งให้ดูอยู่ตลอดนะครับ ทุกวันเลย สนใจก็ แอดได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สั่งซื้อกล้วยไม้แล้ว เกิดความเสียหายนะครับ ด้วยประการใดก็ตามก็สามารถ แจ้งทางร้านได้เลยนะครับ ทางร้านยินดีรับผิดชอบนะ ไม่ได้ขายเอาเงินอย่างเดียวนะครับ <laughs> เป็นคนรักต้นไม้เหมือนกันนะครับ วิดีโอนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้มีอะไรมาใหม่ๆก็จะได้อัพให้ดูนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ